แต่หน้าเขาเนี่ยหน้าเออจริงคุณแอร์บอกว่า
หน้าเหมือนมีชีวิต
หน้าเหมือนมีชีวิตแต่ชุดเนี่ยนะฮะชุดจะดูโปร่งๆตัวใหญ่ๆหน่อย
ใช่เพราะว่าเหมือนคล้ายๆเอามือสอดเข้าไปได้แล้วก็เหมือนเป็นหุ่นแบบหุ่นเชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนี่คือภาพล่าสุดที่แอร์ถ่ายมาให้ดูที่อยู่ในห้องพระอะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหพี่ เออ ผมเห็นแล้วผมบอกตรงผมขนลุกเลยเนี่ย เฮ้ย
ค่ะ
เออคุณแอร์ ไม่กลัวเหรอซื้อพวกนี้มาไว้เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ไม่ตอนที่ซื้อเนี่ย
เออ
ไม่กลัวนะคือรู้สึกถูกชะตามาก
ครับ อ๋อเหรอ
คือบ้านแอร์เนี่ยจะบอกว่าคุณพ่อก็เป็นเกี่ยวกับศิลปะอยู่แล้วแอร์ก็เป็นศิลปะคือของที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อ ครับ
จะเป็นแบบเหมือนตู้หนังสือก็จะเป็นตู้ไม้สักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบคือคุณชอบซื้อของเก่ามากแบบชอบซื้อแบบพวกของแบบ
อ๋อ ครับ
ของเก่าๆแบบ
อืม
antique มากอะไรเงี้ยก็ซื้อนู่นซื้อนี่ก็เลยแบบ
ครับ เออ
ก็เลยที่บ้านก็จะมีของเก่าเยอะเหมือนกัน
เออครับผม
ใช
นะฮะด้วยค่วามชอบอยู่แล้วชอบเรื่องศิลปะชอบแบบว่าของเก่าๆอยู่แล้วก็เลยมีของสะสมแบบนี้อยู่เยอะเหมือนกัน่
ใช่ค่ะ ใช
นะครับทีนี้ผมถามกลับ มาย้อนกลับมาที่คุณย่าเอาผ้ามาคลุมเนี่ยคุณแอร์เคยได้มีโอกาสได้คุยกับคุณย่าไหมฮะว่าทำไมอะย่าทำไมถึงไม่อยากให้เอาตุ๊กตาตัวนี้มาตั้งไว้ในบ้านอะ
เคยเคยคุยแต่ว่าคุณย่าบอก
ไม่พูดนะฮะ
ไม่พูดค่ะทุกวันนี้ก็ไม่พูด
โอ้ เหรอ
ใช่ก็คือถามไม่เล่า
ครับ
ก็ไม่พูด
เออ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 
ใช่ค่ะ
เอออยากรู้เหมือนกันนะฮะ
อืมจริง
ไม่แล้วเราเอากลับมาไว้ที่บ้านแล้วเราเอาไปไว้ในห้องพระคุณย่ารู้ไหม
ๆ เออ ไม่เนี่ยเขาอยู่อีกบ้านหนึ่งค่ะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้เขาไปไปมาๆแต่เขามาดู
อ๋อ
นอนที่บ้านนี้
เออนะฮะมีคุณฟังบอกว่าเอาลงเพจช่อง13ได้ไหมอันนี้ผมขออนุญาตคุณแอร์ก่อนเลยนะเอาลงได้ไหมฮะ
ประจำ ได้ค่ะได้
เอาลงได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่เก่งจัดการให้แน่นอนนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่เก่งให้ข้อมูลมาหลังมาเนี่ยบอกว่าเรื่องของตู้ที่บ้านนะครับเห็นบอกว่ามีอะไรอ่ะ
ก็ ไม่มีอะไรค่ะก็เป็นของเก่าธรรมดาปกติใช่
อ๋อ
ค่ะ
ของเก่าธรรมดาไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
เออเอานะครับต้องคือต้องบอกคุณผู้ฟังฮะคนที่เขาชอบของเก่าแบบนี้คนที่เขาชื่นชอบศิลปะแบบนี้ยิ่งบางคนแบบว่าเห็นของเก่าเห็นพวกตู้พวกลังพวกอะไรอย่างเงี้ยผมเคยไปนอนอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
อยู่ครั้งไปทำงานนะครับไปนอนที่เชียงใหม่แล้วปรากฏว่ามีโรงแรมหนึ่งขออนุญาตไม่บอกชื่อโรงแรมแล้วกันแล้วเขาเอาของเก่าเนี่ยประดับกันไว้เยอะมากวันนั้นมีผมดิวเตอร์มาดาวแล้วก็มีใหญ่เนี่ยไปนอนกันเชื่อไหมฮะมันจะมีหีบเก่าๆไม้อะ เขาประดับไว้เต็มห้องเลย
อืม
แล้วมันมีหีบหนึ่งที่วางอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า โทษนะฮะแล้วมันผมนอนอ่ะแล้วปลายเท้าผมหันไปแล้วกลางคืนผมตื่นมาผมรู้สึกว่าเหมือนหีบนั้นนะมันขยับ เออผมก็เจอแบบนี้แต่ว่าพอจริงๆแล้วพยายามจ้องนะ ก็รู้สึกมันอยู่นิ่งแต่พอเผลอๆแบบผ่านๆตาเหมือนมันขยับเหมือนกัน นะครับอ่ะนั่นคือประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเหมือนกันนะผมก็ขอสอดเพิ่มเติมนะคุณแอร์หน่อยเนาะนะครับคุณแอร์
<laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วเล่ามาเนี่ยไม่กลัวฮะเห็นเก่งบอกว่าหลังไมค์บอกว่าคุณแอร์กลัว
ก็ กลัวแบบว่าตอนนี้คือเขาแบบว่าไม่มีเขาไม่ได้มี feedback แบบว่าที่ไม่โอเคหมายถึงว่าแอร์ฝันเห็นเขาแค่ครั้งเดียวแล้วพอหลังจากนั้นคือพอเอาไปไว้ห้องพระ
อืม ครับ
แล้วก็แบบว่ามีแบบให้พวงมาลัยแบบเห
เออ
มือนไม่ได้ไหว้นะคะแต่ว่าก็เหมือนเอาพวงมาลัยไปเผื่อเขาอะไรเงี้ยก็คือก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เหรอตั้งแต่คืนนั้นก็ไม่ฝันอะไรเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกเลยใช่แต่คือ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าพอมาเล่าแล้วเขาจะอะไรหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ก็ยกมือว่า <laughs> ขออนุญาตเล่า
เหรอแล้ว ตอนนี้คุณแอร์อยู่ใกล้ตุ๊กตาไหมครับ
ไม่ใกล้ค่ะ
อ๋อไม่ใกล้
อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะแต่ห้องพระอยู่ข้างบนสุดค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
ผมไม่รู้ผมมีความเดินขึ้นมาอยากให้คุณแอร์เดินขึ้นไปดูให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า
ได้
เดินขึ้นมาตอนนี้เลยนะฮะ
ได้ จำจะ
ตอนนี้คุณเดี๋ยวคุณแอร์อยู่ที่บ้านคนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะอ๋อมี อยู่ที่บ้านค่ะแต่ที่บ้านเขานอนกันเลย
อ๋อ
อยู่ชั้นสองกันค่ะ
เออ นี่มันเป็น
เดี๋ยวเดินให้ก็ได้
โอ้เอาครับผมยังไงขอบคุณคุณแอร์มากๆเออใจเย็นนะฮะ
น่า กลัว เดี๋ยวก่อนนะขอเปิดไฟก่อน
ครับ
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ ผมเชื่อนะคนกลัว แล้วเราก็รู้ ว่าเขาเป็นมีอะไรอ่ะ รู้ว่าเขามีอยู่อ่ะ
เปิดไฟก่อน
ทานโทษนะคุณแอร์ห้องพระคุณแอร์อยู่เนี่ยมันชั้นไหนครับ
ชั้นสามค่ะ
ชั้น3ตอนนี้คุณแอร์อยู่ชั้นล่างถูกไหมฮะ
ชั้นหนึ่งใช่
เออ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วครับคุณแอร์
อยู่ชั้นสามแหละ
ชั้น3แล้วนะหน้าห้องพระนะ
เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งเปิดนะฮะอย่าเพิ่งเปิดนะครับ
นี่เปิดไฟจะทุกดวงแล้วเนี่ย
เออ
น่ากลัวมาก
ผมรบกวนคุณแอร์เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดี
เออมันนี่อันนี้คือรูปเดี๋ยวนะฮะย้อนกลับไปรูปภาพนี่คือรูปภาพที่ถ่ายล่าสุด
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเขาก่อน
ใช่ไหมครับ ครับ
ค่ะก็เนี่ยค่ะอยู่หน้าตุ๊กตาแล้วค่ะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะ
เออ อยู่หน้าตุ๊กตาแล้วอันนี้ผมถามนะ ท่าทางเขาเปลี่ยนไปป่ะหรือว่าเขาอยู่ที่เดิม
ไม่รู้ไม่เคยสังเกตอ่ะ
ไม่แล้วที่คุณแอร์ถ่าย
ไม่เคยสังเกตว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ไม่แล้วที่คุณแอร์ถ่ายรูปมาส่งมาให้กับพวกเราอะ ลองมาเทียบกันดิฮะ
ก็ไม่เปลี่ยนนะคะ
อ๋อ เออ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  แหมคุณผู้ฟังครับ
จะพยายามไม่คิดไง
เออเข้าใจ
ไม่งั้นกลัว
อะเข้าใจแค่ได้แค่นี้ก็พอแล้วคุณแอร์ขอบคุณมากขอบคุณมากแค่นี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ โอ้โหนะฮะ
ได้ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
เออ อ่ะนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเขามีหรือว่าอาจจะมีก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าเขามีเนี่ยแล้วก็อยู่กับเราเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราเขาไม่ได้มาอ่อกมาหลอกหลอนเราเอาพูดตรงๆนะไม่ได้ออกมาทำให้เราตกใจหรือว่าบ้านตื่นกลัวเนี่ย
ค่ะ ใช ค่ะ
ก็
ใช่ค่ะ
ผมว่าก็ไม่เป็นไรก็อยู่กับเราได้นะ
ใช่คือแอร์ไม่
เออ
คืออาจจะเป็น